สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Canonical Correlation นะครับ หรือการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ Canonical คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ใช้ AMOS นะครับ สำหรับการใช้ AMOS วิเคราะห์ Canonical Correlation นั้น ไม่ค่อยมีเผยแพร่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะนะครับทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับทีนี้สำหรับ Canonical Correlation ใน AMOS นั้นนะครับ มีกระบวนการที่ ขั้นตอนในการทำอยู่ สี่ห้า ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูดูกันนะครับสำหรับ Canonical Correlation นั้นเป็นการหาความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้องระหว่างข้อมูล สอง ชุดนะครับ เป็นการลดรูปความสัมพันธ์จากละมากมายหลายคู่ และซับซ้อนนะให้อยู่เหลือนะครับรูปแบบความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้และง่ายที่สุดนะครับ สามารถที่จะหาองค์ประกอบเชิงเส้นถ่วงน้ำหนักของแต่ละตัวแปร รวมไปจนถึงการหาความสัมพันธ์นะครับที่มากที่สุดระหว่างชุดข้อมูล ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับสองชุดมีกี่มิติที่มีนัยสำคัญ รวมไปจนถึงการหาความสัมพันธ์ของตัวแปรตามกับตัวแปร canonical นะครับหรือการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองชุดข้อมูล ว่าสามารถอธิบายซึ่งกันและกันได้มากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับข้อมูลที่ใช้จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ ตั้งแต่การทำ Canonical Correlation ใน Excel ที่คำนวณด้วยมือ ตามด้วยนะครับ Canonical Correlation นะครับที่วิเคราะห์ด้วย SPSS นะครับทั้ง Command ที่เป็น MANOVA กับ Command ที่เป็นนะครับ CanCor นะครับ รวมไปจนถึง Stata นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการพูดถึง Canonical Correlation ใน โปรแกรม AMOS นะครับ ทีนี้นะครับในโปรแกรม AMOS นั้นนะครับ ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เรานะครับสามารถนำมาหาตัว Canonical Correlation ได้นะครับการวิเคราะห์นะครับ Canonical ก็คือการยุบมิติของความสัมพันธ์ นะที่มีมากมายหลายคู่ให้เหลือเพียงแค่ มิติเดียวนะครับที่จะเอาไปคำนวณ Eigenvalue นะครับ โดย มิติแรกที่มีการ ยุบก็คือมิติระหว่างนะครับ สองกลุ่มนะครับก็คือนะครับมิติระหว่าง xx นะครับ xy yx แล้วก็ yy นะครับยุบไปเรื่อยๆจนเหลือนะฮะตัว eigen matrix เดียวนะครับ แล้วก็เอามาคำนวณหา eigen value นะครับเมื่อคำนวณหา eigen value เสร็จสรรพแล้วเราจะได้ค่า canonical correlation นะครับ สำหรับข้อมูลตัวนี้มันมีอยู่สองนะครับสองคูณสองก็นะครับ canonical correlation ก็จะมีอยู่ให้ สอง ค่านะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ AMOS วิเคราะห์นะครับเราต้องเตรียมการวิเคราะห์ ประมาณ สี่ห้า ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือสร้างโมเดลนะครับที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ พุ่งมาที่ตัวแปร latent นะครับ หนึ่ง ตัว จากนั้นนะครับตัว latent เองก็จะมีนะครับตัว ลูกศรนะครับพุ่งไปที่ วาย หนึ่ง กับ วาย สอง พ่วงกับ error อี หนึ่ง อี สอง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อทำการ calculate แล้วเราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับเอาค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะครับมาแทนอยู่ใน สมการหรือในโมเดลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ็กซ์ หนึ่ง ไปที่ แอล เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็คือตัวนี้ เอาค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้นะครับจุดสามสี่ห้าเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเพิ่มนะครับตัว latent นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับเข้ามานะครับเป็นตัวที่สองนะครับ แล้วเอาค่า ที่คำนวณได้ตัวนี้นะครับ มา include เข้าไปในนะครับโมเดลนะครับ ส่วนตัวที่นะครับเป็นลูกศรพุ่งไปที่ วาย หนึ่ง ก็ให้เท่ากับ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ที่เหลือก็ ทำการคำนวณใหม่ครับทำการคำนวณใหม่นะครับ เมื่อคำนวณแล้วเราจะได้ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ ซึ่งจะดึงเข้ามาใน อิทธิพลเส้นทางนะครับ ก็คือเป็น regression weight นะครับ ก็คือเอาผลจากตัวนี้นะครับ ในเส้นที่เหลือนะครับ ในเส้นที่เหลือก็นำเข้ามา จากนั้นนะครับเราก็จะได้ตัวซีกหนึ่งละนะครับ ซีกหนึ่งนะนะครับ ก็คือซีกนี้นะครับ ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง กับ แอล เอฟ หนึ่ง นะครับ แอล เอฟ สอง นะครับ จากนั้นมาอีกซีกหนึ่งนะครับ ก็คือ y นะครับ ไปที่ อาร์ เอฟ หนึ่ง แล้วก็เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง นะครับเป็นย้อนกลับครับ เป็นย้อนกลับนะครับคำนวณตัวนี้แล้วก็ได้ค่าสัมประสิทธิ์เอาค่าสัมประสิทธิ์มาใส่ในโมเดลครับ เมื่อนะครับนำค่าสัมประสิทธิ์ใส่โมเดลแล้วก็เพิ่มนะครับ อาร์ เอฟ สอง เข้ามานะครับ แล้วก็ calculate อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ จากนั้นเอาค่าสัมประสิทธิ์มาใส่เข้าไปในโมเดลนะครับเมื่อใส่เข้าไปในโมเดลปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ ครบอีกซีกหนึ่งนะครับ จากนั้นเอา อย่างละครึ่งซีกนะครับมาชนกันนะครับ ก็คือด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เราก็จะได้ค่านะครับ ตัวชี้วัดพร้อมกับอิทธิพลนะครับน้ำ regression weight นะครับ จากนั้นก็โยงโมเดลนะครับโยงโมเดลความสัมพันธ์ครับ ระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง กับ วาย หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ วาย สอง เอ็กซ์ สอง กับ วาย หนึ่ง เอ็กซ์ สอง กับ วาย สอง นะครับ อันนี้เป็นตัวโมเดลที่นะครับเป็น Final Model ที่เราจะรันนะครับ เมื่อทำการรันแล้วนะครับ เราจะได้ correlation นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น correlation matrix ที่ระบุว่านะครับ ค่านะครับ correlation นะครับอ่า canonical correlation นั้นนะครับที่เราได้นะก็คือจุด ห้าสามหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับจะเท่ากับการคำนวณด้วยมือเลยนะครับ และตัวนี้ก็คือเป็นชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนะครับอาจจะมีความต่างนิดนึงนะครับ ค่าที่คำนวณได้นี้เท่ากัน แต่ว่ามีไซน์เป็นลบนะครับมีไซน์เป็นลบ ซึ่งก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าเกิดจากการคำนวณที่ผิดพลาดของผมหรือเปล่านะครับทำให้ทิศทางมันผิดไปนะนะครับ มันควรจะเป็นบวกนะครับ แต่ว่านะครับในการคำนวณตัวนี้นะครับในช่วงที่คำนวณตัวบางครั้งเนี่ยนะครับในในบางค่าเนี่ยนะครับผมก็ได้ค่าที่มันเป็นเป็นตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามกับสิ่งที่คำนวณด้วยบางโปรแกรมนะครับ ก็เจอเหมือนกันนะครับในก่อนหน้านั้นนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเพราะว่านะครับค่าที่ได้มันเป็น negative นะครับ แต่ว่าคำนวณด้วยมือนะฮะได้ positive นะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่านะครับตัวถัดมานั้นก็คือตัวนะครับค่าสัมประสิทธิ์นะครับก็ได้เท่ากันนะครับสัมประสิทธิ์ก็ได้เท่ากันก็แยกเป็นนะครับ y หนึ่งนะครับ y สองครับ y สอง y หนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้เท่ากันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น x ครับ x หนึ่ง x สองนะครับ ก็ได้ค่าเท่ากันนะครับ ทั้งใน AMOS กับในตัว MANOVA นะครับซ้ายมือรันด้วย AMOS ขวามือรันด้วยนะครับ S P S S ที่เป็น syntax ของ MANOVA ครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ Data บ้างนะครับในข้อมูลนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวที่เราจะวิเคราะห์ โดยปกติเนี่ยนะครับ ถ้าเรารันด้วยคำสั่งเดิมนะครับ โดยคำสั่งเดิมนั้นนะครับ เราก็จะได้คำสั่งเดิมนะครับ เราก็จะได้ผลตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นการ command ที่รันด้วยอะไรครับ MANOVA นะครับ เราก็จะได้ output ตัวนี้มานะครับตัวที่เราจะวิเคราะห์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นของ AMOS นะครับเราเข้าไปที่ Analyze เลือก AMOS นะครับหน้าต่างของ AMOS นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ โมเดลแรกที่เราจะต้องรันก็คือเป็นโมเดลนี้นะครับทำการ calculate นะครับแล้วก็ process ไปนะครับ แล้วก็จะได้ผลนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องการตัวค่าสัมประสิทธิ์ครับ ก็คือตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับนำไปนะครับนำไปทำการนะครับกรอกในโมเดลนะครับซึ่งเมื่อกรอกไปในโมเดลแล้วเราจะได้ตัวนะครับ เราจะได้ตัว ตัวโมเดลนี้นะครับ เมื่อเราเอาค่าสัมประสิทธิ์มากรอกในโมเดลเราจะได้โมเดลตัวนี้นะครับ ก็คือเอาข้อมูลที่กรอกได้นะครับไปใน constraint ในเส้นทางที่นะครับ คำนวณออกมานะครับ แล้วก็เพิ่มโมเดลที่เป็นตัว latent เข้าไปนะครับ นั่นก็คือตัวที่ โมเดลที่ สอง จากนั้นนะครับ เราก็มาที่โมเดลที่ สาม ก็คือ run ไปแล้วได้ค่าสัมประสิทธิ์มาก็กรอกเข้าไปอีกนะครับ ในตัวที่ว่างนะครับ เราก็จะได้ ซีกหนึ่งครบแล้วนะครับ จากนั้นเริ่มต้นเราก็จะไปที่ซีกที่ สอง ครับ อันนี้ก็คือซีกของอตัวด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือ x หนึ่ง กับ x สอง แล้วก็ตัวอะไรครับ canonical นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตัว canonical ระหว่างอของอข้อมูลนะครับ ทีนี้ตัวถัดมานั้นนะครับ เราไปอยู่ที่โมเดลนี้นะครับ ก็คือเป็นโมเดลที่ย้อนกลับมานะครับ เป็นโมเดลที่ย้อนกลับมาใน AMOS นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของโมเดลก็ประมาณนี้ จากนั้นก็นะครับ calculate นะครับ เราก็จะได้นะครับผลของโมเดลมาตัวนี้ จากนั้นเอาค่านะครับ ตัวสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะครับ ไปกรอกในโมเดลนี้นะครับ ย้อนเข้าไปในนะครับในช่วงต้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้โมเดลตัวนี้นะครับ เราจะได้โมเดลตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อได้ตัวโมเดลตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มตัว latent เข้ามา เส้นทางตัวไหนที่รู้แล้วก็ใส่ค่าสัมประสิทธิ์ไปนะครับ แล้ว calculate อีกรอบนึงครับนะ calculate อีกรอบนึงนะครับ เราก็จะได้เส้นที่เหลือนะครับ เราได้เส้นที่เหลือนะครับ โดยที่ดูที่ค่า estimate นะครับ เราได้โมเดลตัวนี้ จากนั้นเอามากรอกไอ้สิ่งที่เราไม่รู้นะครับเรามากรอกที่ในสิ่งที่เราไม่รู้ สิ่งที่เราไม่รู้คือตัวไหนครับ ก็คือเส้นทางที่มันว่างๆอยู่ครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับสองเส้นเนี่ย นะฮะอ่านะเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ไม่รู้เราก็ต้องป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ เมื่อป้อนเข้าไปแล้วเราจะได้ตัวไหนครับ ตัวนี้นะครับ เราจะได้โมเดลนี้นะครับอ่า เมื่อเราอ่าได้ตัวนะครับอ่า regression weight นะครับของซีก อ่า ขวานะครับซีกขวาแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะเอาโมเดลทั้ง สอง ตัวเนี่ยมาประกอบรวมกันร่วมกันครับอ่าซึ่งนะครับในโมเดลที่เราจะประกอบร่วมกันก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่าก็คือเอาผลของโมเดลทั้งสองมาประกอบรวมกันนะครับ นี่คือนะครับเตรียมการขั้นสุดท้าย จากนั้นก็โยงความสัมพันธ์นะครับที่เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อ่านะครับอ่าโยงความสัมพันธ์รูปร่างแบบนี้ นี่คือเป็นโมเดลสุดท้ายที่เราจะ run แล้วนะครับ ในการที่เรา run นะครับตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า แม้ว่าตัวโมเดลนั้นนะครับ จะไม่มีการโยงระหว่างนะครับ ตัวซ้ายกับขวานะครับ latent ซ้ายกับขวา แต่สามารถที่จะ ดูที่ output ได้นะครับ ดูที่ output ได้นะครับ ทีนี้แล้วก็ calculate ไปครับ แล้วก็ proceed นะครับ จากนั้นดูผลครับ อันนี้นะครับ เราไม่ได้ดูตัวโมเดลนะ เราจะประมาณค่านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นค่าตัวสัมประสิทธิ์นะครับ standard นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น correlation นะครับ ตัวที่เราต้องการคือตัวนี้ครับ ตัวท้ายนะครับ โอ้ไปไหนละนะครับ ดูผลก่อนอ่าก็คือตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวที่เราต้องการก็คือเนี่ยครับอ่าสี่ตัวเนี้ยนะครับจำนวนทศนิยมอาจจะเยอะไปนะ ผมจะขอลดเหลือ ห้า ตัวครับ อ่านะครับ จะทำให้ได้ดูง่ายขึ้นอ่าตัวนี้นะครับที่เราดูคือตัวไหนครับ ตัวนะครับอ่าคู่ระหว่างนะครับ แอล เอฟ สอง กับ แอล อาร์ เอฟ สอง นะครับนะครับ แอล เอฟ สอง กับ อาร์ เอฟ สอง ซ้ายของสองชุดที่ สอง กับ ขวาชุดที่ สอง นะครับ อันนี้ซ้ายของชุดที่ หนึ่ง กับ ตัวอะไรครับ อาร์ เอฟ นะครับอ่า อ่าเป็นขวาชุดที่ หนึ่ง ครับ ซ้ายชุดที่ หนึ่ง กับขวาชุดที่ หนึ่ง นะครับ ก็จุดห้าสามเจ็ดนะครับ ตัวนี้ได้ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่เปรียบเทียบนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ตัวด้านนั้น ด้านนี้นะตัวนี้นะครับ ที่เราได้มานะจุดห้าสามเจ็ดกับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ เราก็จะพบว่านะครับ จุดห้าสามเจ็ดกับจุดหนึ่งหนึ่งแปดเดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดผล AMOS นะครับ จะเห็นว่าเราจะได้เท่ากันเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าอ่า L ก็คือซ้ายนะครับ factor ที่หนึ่งนะครับ กับขวา factor ที่หนึ่ง ซ้าย factor ที่หนึ่งกับขวา factor ที่หนึ่งก็คือตัวอ่าเป็น root แรกครับ เป็น root แรก ก็คือตรงนี้ครับ ก็คือ อาร์ ซี หนึ่งนะครับ ตัวถัดมาก็คือตัวชุดที่สองครับ Canonical Correlation ชุดที่ สอง ก็ได้เท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าวิธีการประมาณด้วยตัว AMOS เนี่ยเราได้เป็น negative นะครับอ่าเป็น negative แต่ว่าตัว อ่า Canonical Correlation นั้นได้เท่ากัน ก็คือตัวเลขเท่ากัน เพียงแต่ว่าตัวนี้นะคำนวณได้เป็น negative นะครับอ่า อันนี้ก็คือการวิเคราะห์นะครับ Canonical Correlation ใน AMOS นะครับ อ่าซึ่งท่านก็สามารถที่จะเอาไปทดสอบลองดูได้ครับ อ่านะครับอ่าก็คือเราสามารถวิเคราะห์ Canonical Correlation ในในหลาย ๆ มิตินะครับ เท่าที่ผ่านมาก็คืออะไรครับ หนึ่ง คำนวณด้วยมือได้ Excel สอง คำนวณด้วย เอส พี เอส เอส สอง คำสั่งครับคำสั่งที่เป็น MANOVA นะครับกับ CanCor นะครับ CanCor ซึ่ง สองคำสั่งนี้ก็รันได้ไม่ยากนะ รันง่ายครับ ใช้งานง่ายนะคำนวณด้วยมือยาก <laughs> คำนวณด้วยมือด้วย Excel อาจจะยากนะครับ แต่ว่าถ้ารันด้วยตัว SPSS ที่เป็น CanCor กับตัว MANOVA ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวถัดมาก็คือการรันด้วย Stata ก็ไม่ยากครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับ ตัวที่ยากๆก็อย่างที่บอกว่าก็คือมี Excel ตัวถัดมาก็คือตัว Canonical Correlation ด้วย AMOS เพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนนะครับ หลายขั้นตอนอยู่ประมาณเตรียมการอยู่ประมาณ ห้าหก ขั้นตอนก่อนที่เราจะรันเพื่อให้ตัว Canonical Correlation ใน AMOS นั้นประมาณค่านะครับ Canonical Correlation ให้เรานะครับ ทีนี้มันก็สามารถประมาณได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราจะเรียนรู้จากมันได้ไหมก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะบอกเราเกี่ยวกับไดแกรมของข้อมูลนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่นะครับในลักษณะที่เป็นไดแกรมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ concept ของ Canonical Correlation ก็คือเป็นการที่นะครับเอาตัวแปรนะครับแต่ละมิตินะครับมาวิเคราะห์เป็น linear component นะครับ ซึ่งนะครับมันจะต้องมีลูกศรวิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไปที่ตัว latent นะครับอ่า latent นะครับ ซึ่ง latent แต่ละคู่ก็จะเป็นตัวที่กำหนดให้เราว่ามันเป็นนะครับความสัมพันธ์ในระดับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการวิเคราะห์ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ concept เพิ่มมากขึ้นนะครับเหตุผลที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับไปแสดงไดแกรมที่มีรูปร่างหน้าตาที่หลากหลายนะครับดังนั้นนะครับก็ต้องดูว่าเขาใช้อะไรนำเสนอนะครับในกรณีนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นค่าสัมประสิทธิ์ regression นะครับ regression weight นะครับก็ใช้ได้นะครับทีนี้นะครับท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ